วัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแววสิมาซาวน้ำข้าวปุ้นน้ำปลาร้าอีกเด้อพี่น้อง ขนมเส้นนี้ยายแววต้มแล้ว ขนมเส้นของสิงคโปร์จ้ะ เหนียวดีดีพี่น้อง ต้มเรียบร้อยแล้ว เอาถุงเดียวมื้อนี้ นี่ก็จะเป็นผักกับจ้ะ ผักกระเฉด ผักขา ผักมันปู ผักแตง มะเขือ มะถั่วพี่น้อง มาจ้า มาซาวน้ำปลาร้านำยายแวว ต้มน้ำปลาร้านำยายแวว ต้มน้ำไว้อยู่จ้ะ ปรุงไปโลดนะพี่น้อง เดือดแล้วก็ได้กินโลดละนี่ ใส่ผงชูรสจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าไปพร้อมกันเลย นี่ก็จะเป็นตะไคร้ ข่า หอม กระเทียม คนอร์ก้อน ใส่ลงไปเลย นี่เป็นปลาทูที่ทอดแล้วจ้ะ กับปลาค่อ ทอดแล้วใส่ลงไปเลย รอน้ำเดือด ทุกอย่างสุกจ้ะ ง่ายๆ เนาะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกไปนำจ้ะ ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใบมะกรูดใส่ หอมห่วยๆ พี่น้องจ้ะ ต้นหอมใส่จ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จ้า มากินนำกันกับยายแวว ซาวน้ำ ต้มน้ำปลาร้า สูตรยายแวว ขนมเส้นจ้ะ ผักพี่น้อง นี่ก็จะเป็นไก่แม่น้องไอจีเด้อ ไก่กับอันหยังก็ใส่ เขาเอิ้นอิหยังก็ลืมชื่อพี่น้องจ้า มันก็มีทอดปลาทอดอิหยังให้ตาแอดนำ มาเด้อจ้า กินนำกัน แซ่บๆ เปิดทั้งสามอันเลย สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า กินน้ำยาปลาร้านำยายแวว พี่น้องจ้า เสียงเหนียวดีดี ก็เป็นไก่ ไก่อันเอฟซียายแววส่งมาให้จ้ะ ยายแวว เอฟซีส่งมาจาก สั่ง เอฟซียายแววซื้อให้ สนับสนุน สองโตมื้อนี้กับไก่ ไก่หยังก็ไก่พันอ้อย กับอันหยังแน่บุ หลายอย่างอยู่
เป็นไงบ้างคุณพ่อ
เซาจุกแล้วแต่เจ็บหนังท้อง ปะโทษ ดิ้นก็บ่ได้
กินข้าวได้แล้ว
ทวดแอดเจ็บท้องเมื่อวานเมื่อก่อน
กินน้ำเยอะๆ
มาเด้อค่ะ เอฟซีทั้งหลาย เดี๋ยวแววลืมตะเกียบ ลืมอันนี้ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ
นี่ก็เผาปลานี่
เห็นไหม
ลืมว่าไก่
เผาปลาหยังกับเอฟซีซื้อไก่ให้
ไก่ย่างห้าดาว เผาปลา
ไก่ย่างห้าดาว ทวดกินอาหาร เป็นปิ้งเป็นย่างไปก่อน กินข้าวหุงข้าวต้ม กินข้าวต้มมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้หุงข้าวให้ ผักขาพี่น้อง ใส่มันเป็นยอดเลยเนาะ แซ่บ เป็นผักเกษตรบ้านเฮา น้องไอจีกลับบ้านแล้วจ้ะ
เดี๋ยวนะครับ
ไปส่ง มอดไปทำอายุ เอาไปนำ มื้ออื่นก็สิบ่มีผู้ใดเอาอีกเด้อ ช่วงนี้ยุงเริ่มหัวค่ำแล้วจ้ะ เคียพี่น้อง ใส่ไปโลด มันลงก็กินนี่ กินกับอันนี้ก็ได้นี่ คันบ่อยาก ไข่ปลาไก่สิ้น บ่อยาก อยากบ่อยากก็กินเนาะ ไปกินยา พี่น้อง ผักมันปู แบบ ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ ผักขา ถ้วยนี้ก็เป็น ครับ ขนมเส้นเหนียวดีดี ไก่ย่างห้าดาว สูตรดั้งเดิม เอาอีกก่อนพี่น้อง คันได้มาเดินทางมาทางเส้นทางพะเยาเชียงคำ จะอยู่บ้านห้วยงิ้วพี่น้อง แม่ไอจีขายอยู่ค่ะ ถ้ามาบ่พ้อแม่ไอจีก็จะมีเด็กน้อยขายอยู่หั่นล่ะจ้ะ จ้าง ถ้าอยาก เส้นเหนียวยำเกี๊ยวบ่ขาด ยายแววบ่ได้ถ่ายคลิปลงสองสามมื้อ พายาก ทวดเจ็บท้อง พาไปหาหมอจนเกือบเที่ยงคืนได้กลับบ้าน ทั้งเอาไอจีนอนนำ ปู่เวทก็บ่อยู่ ไปเบิ่งรถดูดให้ซอบ มื้อนี้ก็แข่งกีฬาเด็กน้อย น้องไอจี พาไปอยู่จ้ะ ยามมื้อเช้า เพิ่นหักบ่เล่น กำลังไปโรงเรียนได้สองสามมื้อ ไข้ พี่น้อง ยายแววกินพริกสองหน่วย กินฮ้อนๆ สิไคแน่ แซ่บ ส่วนแอดกินข้าวน้อยเดียว กินบ่ลงหั่น เฮ็ดข้าวต้มกุ้ยให้ก็กินสองมื้อแล้ว มื้อนี้ได้หุงข้าวให้ ผักกระเฉด ยายแววมักผักกระเฉดอ่อนนะพี่น้อง ใส่แก่บ่เท่าใด ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะที่ใส่มือ ใส่มือนี่แหละแซ่บ กินคนเดียวเนาะ มุมมามไปหน่อยนึง โอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ย ถั่วหวานดี พี่น้องจ๋า ยายแววปลูกผักไว้ ไก่ข้างบ้าน บ่แม่นข้างบ้านหรอก ตรงข้ามถนนกันน่ะ มาเคลียร์ผักยายแววแล้วเบิด ไปบอกหลายเทื่อแล้ว บอกว่าให้ขังไก่ไว้ เลี้ยงไก่อย่าให้เดือดร้อนบ้านคนอื่น อย่าให้เดือดร้อนบ้านใกล้บ้านเคียง บ่ฟังดอกพี่น้องจ๋า คันสิเอาเลี้ยงเด้อกะ ครอบครัวเพิ่นก็เป็นคนพิการเบิด จักสิเฮ็ดจั่งใด บ้านยายแววนี่มีฮั้วเบิดเด้อ ปีนข้ามมาได้ มานอนต้นลำไยยายแววอีกต่างหาก บอกว่า มีไก่แค่ห้าหกตัวอะ สร้างความเดือดร้อนให้บ้านใกล้บ้านฮิม จับขายโลดซั่นดอก บ่ต้องเลี้ยง เลี้ยงก็บ่กินนี่พี่น้อง บ่กิน บ่ขาย เลี้ยงไว้เบิ่ง ครับ กินหลังกล้องต่อพี่น้อง คลิปนี้ยายแววขอลาเท่านี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ บาย